สวัสดีพี่น้องประชากรชาวโลก สวัสดีทุกๆท่าน ทุกชาติทุกภาษา ทุก เชื้อสายทุกเผ่าพันธุ์ สวัสดีสิ้นปีวันนี้นะครับ 31 ไม่ใช่มกราดิ31 ธันวาคม 2566 กำลังจะผ่านไป นะเป็นไงครับ ได้โบนัสกัน ได้อะไรกันกระหน่ำไหมครับ ไปเที่ยวที่เที่ยวไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้ได้โบนัสกันเยอะๆนะครับ ขอให้มีความสุขในสิ่งที่ท่านทำในสิ่งที่ท่านจะไปทำท่องเที่ยวเดินทางปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวอวยใหม่ ตอนหลัง อ่ะดูสถานการณ์ของคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำวันที่ 31 ธันวาคม ถึงวันที่ 6 มกราคม 2557 อ่ะ ชมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อยครับ คุณเกิดวันอาทิตย์นะครับ ใบแรกปึ้ง นะดีครับ3เหรียญมีเหรียญขึ้นมาถือว่าดีแน่ๆครับ6ถ้วย ไพ่ของเด็กและผู้หญิง เด็กถือไม้เท้าการเดินทางการเรียนรู้ระยะสั้น3ถ้วยว้าวเจอนักคู่อะครับ9ดาบ9ดาบ อึน3ไม้เท้า ความรักแม่งมาคู่เลยดูดิดูดิ ดูมันแก้ผ้ามันเนี่ย2ใบต่อเนื่องเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีไพ่รับซ้อนด้วย เฮ้ย กลับหัว อ่ะดูไพ่ใหญ่นะครับไพ่ใหญ่ขึ้น The Lover กับ The Devil เดือดกามเดือด2ใบ โอ้ย เอาในด้านดีอ่ะมันเป็นอาชีพถึงอาชีพพวกนี้เป็นอาชีพ ขัดกับศีลธรรมมันดีงามแล้วกันเนี่ย Lover ก็เป็นอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับส่วนมากมันจะเป็นพวก อะไรอ่ะ ของแต่งตัวให้มันสวยอ่ะเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ลิปสติกอะไรพวกเนี้ยประมาณนั้นนะครับใน Lover เนี่ย ของสวยงามของที่ยั่วยวนยอด แบบยวนเนื้อยวนยั่วยวนไปหมดอ่ะเห็นแล้วต้องซื้อเห็นแล้วต้องเอาอ่ะนั่นแหละคือไพ่ Lover นะครับมาดูเรื่องการงานนะครับการงานมี3ไม้เท้าเด็กไม้เท้า7ไม้เท้ามีถึง7ไม้เท้านะครับถือว่ายังเอาตัวรอดได้การงานยังไปได้ดีนะครับ การเงินมีใบเดียวแต่3เหรียญเนี่ยการเงินมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เท่านี้เท่านั้นนะมันขึ้นอยู่ความสามารถของท่านขึ้นอยู่ว่าท่านทำอาชีพอะไรขึ้นอยู่ว่าท่านมีพรสวรรค์อะไรท่านทำอาชีพของท่านได้ดีขนาดไหนนะครับไม่รู้ก็เรียนรู้เพิ่มนะครับแค่นั้น มันไม่ใช่ว่าเงินน้อยนะ3เหรียญนะ มาเป็นกลุ่มมาเป็นก้อนนะครับ บางทีเยอะกว่าเงินเดือนคนบางคนเนี่ย บางทีก็ อาจจะมีอะไรที่ทำงาน พักเดียวปุ๊บแล้วก็ได้เงินก้อนมาปั๊บเนี่ยคือ3เหรียญนะครับ เพราะนั้นเรื่องการงานการเงินนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็แค่ระวังถ้าคุณจะลงทุนถ้าคุณจะเปิดร้านเหล้าอ่ะเปิดเรื่องความบันเทิงหลากหลายเหล้ายาปาปิ้งอะไรของคุณน่ะถือว่าดีมากก็คือไพ่เดวิลนะครับ แล้วก็ เรื่องการเงินด้วยก็จะหมดเปลืองไปกับไอ้นั่นแหละไอ้แหล่งอโคจรทั้งหลายอ่ะ การเงินการงานยังไปได้ยังแบบ ไม่ถูถ่ายด้วยไปได้ดีเลยแหละ นอกจากจะคิดเลอะเทอะฟุ้งซ่านเพียง9ดาบ9ถ้วยมันเป็นความกุ้มเป็นความเครียดมันเหมือนสะสมไว้บางทีมันก็เหมือนที่สิ่งที่ยังไม่เกิดอ่ะ ก็ไปหยิบมันมาคิด ว่างนึงไงว่างมากไง หยิบมันมาคิด คิดแล้ว ไม่คิดด้านดีด้วยนะ ต่อมา เรื่องความรัก เยอะ3ถ้วย6ถ้วย9ถ้วย Lover และ Devil รักหรือหลอกนะครับ เอาเป็นว่าในช่วงนี้ความรักที่แท้จริงอ่ะก็มีนะครับ ความรักที่เข้ามาซ้อนมาแทรกก็มีนะครับแฟนเก่าก็จะมา ผัวใหม่กูก็จะเอา <laughs> อุ๊ยขอโทษครับ <laughs> เนี่ยไพ่การกลับมาคนรักเก่ามีใบเดียวแหละไพ่ยิปซีถ้าเรื่องความรักใครถามอ่ะ กลับมาแน่แต่มันจะกลับมาสร้างความวุ่นวายหรือเปล่าเนี่ย3ถ้วยเอ้ยไม่ใช่9ดาไอ้9ถ้วยกับไอ้ Lover เนี่ย Devil เนี่ยคล้ายกันเป็นความรักที่รักแอบซ่อนรักซ่อนชู้อ่ะ ชู้ดีกว่าชู้เลยซ้ำซ้อนเลยอ่ะประมาณนั้นอ่ะไม่ใช่แบบ อะไรอ่ะ พบกันแล้วปิ๊งปังกันไม่ใช่ไม่ปิ๊งนะมันเล่นอย่างเงี้ยมันแก้ผ้ามาขนาดเนี้ย มันตะเนงโกะกันแน่แน่แน่ครับตะเนงป้ากันแน่นะครับ ให้ระวังถูกหลอกถูกล่อลวงไปในแหล่งอโคจรแล้วคุณจะเสียทั้งเงินเสียทั้งตัวนะครับทุกเรื่องครับมี Devil เนี่ยถ้าคุณไม่เป็นคนโกงเองคุณก็ต้องระวังคนที่โกงด้วยเพราะฉะนั้นชิงลงมือก่อนคือโกงมันก่อน <laughs> คือถ้าคุณรู้ว่าใครจะมาโกงคุณน่ะใครจะมา พูดเรื่องความรักอยู่เนี่ยเรื่องความรักเนี่ยโอ้ยรักมากสุดบูชาเลย อย่าไปทึ่งไปเชื่อมันทั้งหมดถึงไพ่ความรักมันจะดูดีก็เถอะ สามถ้วยนี่ตามตำราจากขุนทองแปลว่าเจอเนื้อคู่เลยนะ ยุคเวลายุคสมัยเปลี่ยนไป ความทันสมัยเข้ามา มันได้ทำให้จิตใจคนเปลี่ยนแปลงครับเพราะฉะนั้นคงไม่ใช่เนื้อคู่ครับขึ้น Devil ขึ้น Lovers เนี่ย ชอบมีอะไรกันแค่นั้นเหรอครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับระวังถูกล่อลวง หรือจะเต็มใจด้วยน่าจะเป็นเต็มใจแหละ <laughs> หรือถูกหลอกก็ระวังถูกหลอก พาไปขาย ไม่พาไปขายแล้วเจ็บใจอ่ะจะทำให้ท่านที่ หมดเนื้อหมดตัวเสียทั้งเงินเสียทั้งตัวเสียใจด้วยอะไรแบบนี้เนี่ยคือ Devil นะครับแล้วก็ไพ่มันไพ่รักซ้อน จะบอกว่าไม่มีรักซ้อนอ่ะก็ไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อมีตัวสตรอเบอรี่มาครับ โดยสรุปความรัก มีทั้งดีและไม่ดีนะครับแต่ รักหรือหลงนะครับความหลงมากกว่าความรักเพราะฉะนั้น ก็ ตั้งสติดีๆนะเรื่องจะรักใครจะชอบใครอ่ะ แบบพบเจอกันในแอปอะไรแบบนี้ผมก็ลองเล่นนะในแอปอะลองเล่นคือไม่จ่ายตังค์ถ้าจ่ายตังค์กูไม่เล่น <laughs> มัน ขนาดไม่จ่ายตังค์ก็ยั่วยวนผมไม่เล่นผมเล่นในแอปด้วยผมต้องการคุยกับคนที่ไม่รู้จักแค่นั้นเองไม่ได้คิดหวังไปอะไรขนาดนั้นเลยไม่เลย แต่ถ้าดีก็เอานะ <laughs> เราต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้ก่อนความรักเรียนรู้กันก่อนนะครับท่านเคยผิดหวังท่านเคย เสียใจมา ท่านก็ต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับความรักอ่ะเรื่องสุขภาพ Devil ช่องท้องมดลูกเนี่ยเหมือนกันติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยใช่เก้าดาบ เครียดเวียนหัว โรคซึมเศร้า โรคอ้วนโรคคอเลสเตอรอล นี่ครับ ก็ มันเกี่ยวกับช่องท้องมดลูกภายในสตรีได้หมดนะครับ Devil เนี่ยแล้วก็ผู้ชายก็เหมือนกันก็ได้ครับช่องท้อง ผู้ชายไม่มีมดลูกก็ถุงอัณฑะนะครับ เป็น อะไรอะไส้ตรงไส้ติ่งก็ได้นะ เป็นอะไรอะ เหมือนนิ่วเหมือนอะไรก็ใช่หมดนะครับเนี่ย โดยภาพรวมนะครับไม่ถือว่าเลวร้ายนะครับ ปิดไป2ใบนี้หายเลวร้ายเลยอันนี้ใบหนึ่งเนี่ยเห็นปะท่านดำรงชีวิตได้ปกติเลยนะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับท่านนะครับ ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ วันนั้นนะครับ ในโอกาสที่ สิ้นปีทั้งทีสิ้นปีนี้ไม่ว่าง เพราะว่า จะสวดมนต์ข้ามปีครับไม่ว่างครับจะสวดที่บ้านครับไม่ว่างไปไหนครับ <laughs> นะครับ ขออัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนะครับให้ มาช่วยคุ้มครองนะครับให้มาช่วยดูแลให้มาช่วยปกป้อง รักษาให้ท่านทุกท่านที่ชมอยู่นะครับมีความสุขให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ท่านมี สิ่งที่ท่านอยากได้ก็ขอให้ได้ให้มีความสมความปรารถนาในทุกเรื่องที่ท่านจะทำนะครับอุ๊ยตายวันที่1หวยออกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าจะเสี่ยงก็ต้องเล่นเนี่ยบอกเลยว่าใต้ดินเลยใต้ดินเลยเนี่ย กำลังมือขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ละ3เหรียญขึ้นนะ ถ้าเสี่ยงทายก็เนี่ยถ้าคุณจะเล่นหวยนะคุณไม่ต้องเล่นคุณเอาจริงไปเลย หมื่นคูณหมื่นไปเลยเนี่ย อย่านะหมดตัวผมไม่ได้แกล้งนะ <laughs> อย่านะ นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลนะครับแล้วก็ช่วยนำทางให้ท่านไปสู่ที่ท่านปรารถนาจะเป็นนะครับ ผมก็ ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านนะครับ ร่วมการเติบโตท่านผมเป็นฝ่ายผลิตท่านเป็นผู้ทำการตลาดโดยอัตโนมัตินั่นคือการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กันเยอะๆให้กันมากๆเพื่อช่องมันเติบโตเปิดให้ผู้คนเห็น ว่าช่องนี้มันมีสาระหรือไม่มีสาระอะไรก็นะครับ ส่งต่อให้ด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามนะครับจนถึงนาทีนี้นะครับ ขอสมหวังสมความปรารถนาทุกประการเด้อสวัสดีครับ